เข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด ของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม โดยวันนี้กองประกวด MUT นำทีมโดยแม่ปุ้ย ปิยาภรณ์ ก็ถือฤกษ์ดีนะคะ ตักบาตรพระสงฆ์ ยี่สิบเจ็ด รูป ด้วยชุดสังฆทานจากกำปั่นบ้านบุญ และรับฟังธรรม ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหารโดยความพิเศษในครั้งนี้คือชุดไทยผ้าลายอย่าง ผืนเดียวในโลกค่ะ ที่ ห้าสิบสี่ สาวงามได้สวมใส่ ซึ่งก็มีอักษรแสดงข้อความ Miss Universe Thailand ตามด้วยชื่อจังหวัดและลายเซ็นของสาวงามผู้เข้าประกวดที่ได้สวมใส่ ออกแบบโดยอาจารย์เอกพลรัตนะ Style Director of Thai National Costume ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตแบรนด์วิทยา ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากลายผ้าจากผ้าเขียนลายเทพนมก้านแย่งเทพรำนะคะ ผสมตัวอักษร MUT ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ